สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมจะอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวอาหารเช้า แล้วก็ผมจะไปทำงานเลยนะครับ ตอนนี้ผมอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมจะกินอาหารเช้านะครับ ทีนี้ผมทำ oats corn flakes แล้วก็นมแล้วก็เม็ดมะม่วง กินข้าวก่อนนะครับ ผมกำลังจะลองไปนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะกลับรถไป เพราะว่าที่นู่นมีจอดรถด้วย แล้วก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ครับ ผมใส่เสื้ออันนี้อีก เพราะว่าที่ทำงานเขาเลือกเสื้ออันนี้นะครับ ก็ผมต้องใส่ ถ้าเขาเลือกผมต้องใส่ไปที่ทำงานครับ <laughs> ไม่ต้องคิดว่าผมมีเสื้อแค่ตัวเดียวนะครับ ติดแล้วนะครับผม ฝนตกแล้วนะครับ นี่ผมถึงแล้วนะครับ กำลังจะรอเขามารับเรา ทุกคนทำงานเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะกลับบ้านแล้วครับผม วันนี้ทำงานนิดหน่อยมากนะครับ ไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับ ผมกลับมาแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะพาแบนไปกินข้าวนะครับ จะกินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอดูก่อน
แล้วก็ซื้ออะไร
ซื้อน้ำมะพร้าว
แล้วก็
อยากกินแตงโม
วันนั้นเรากินแตงโมนะครับ วันนั้นอร่อยมาก เราคิดว่าจะไปซื้ออีกนะครับไป อันนี้สิบหกลูกร้อยนมนะครับ อันนี้สิบหกลูกร้อยนมใช่ไหมครับ มีนมไหมครับ อันนี้สิบหกลูกแล้วนะครับ เราจะหนักมาก ตอนนี้เรามากินข้าวนะครับ แต่ผมไม่กินข้าวนะ เพราะว่า ผมกินข้าวมาแล้ว แบนจะกินคนเดียวนะครับ ไม่เอา ไม่เป็นไร
ชามเดียวเหรอ ใส่ผักถั่วงอกได้ไหม
สั่งแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนสั่งแล้วนะ อันนี้อร่อยไหม จริงเหรอ ขอชิมหน่อย ชิม อืม อร่อยจริงนะ ทำไมใส่ถุง ทุกคนแบนก๋วยเตี๋ยวได้ตอนเช้าตอนเย็นกลางวัน ยี่สิบสี่มื้อนะครับ แบนกินก๋วยเตี๋ยวได้ครับ กินข้าวเสร็จแล้วนะครับกำลังจะกลับบ้านนะครับ ไม่ใช่กำลังจะไปซื้อแตงโมก่อนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อแตงโมนะครับ เมื่อกี้เราผ่านมาแล้วแต่เราจอดรถที่ปั๊ม เราก็เดินไปที่ร้านแตงโม ขายยังไงครับ
มีเบอร์เล็กสองใบร้อยค่ะ เบอร์นี้แปดสิบค่ะ เบอร์นี้ใบละร้อยค่ะ เบอร์ใหญ่ร้อยยี่สิบค่ะ
ครับ
ดีดหัว
ครับผม ตอนนี้เรามาเซเว่นนะครับ ซื้อของกินเล่นนะครับผมเพื่อแก้เต็ม ทุกคนกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะจบวิดีโอ ทีนี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับผม บายบายอ้วน แอบกินไอติมเหรอ บายบายสิ บอกบายบายทุกคน
บ๊ายบายทุกคน
เจอกันใหม่นะครับ
เจอกันใหม่นะคะ
แต่ไม่หันหน้าเลยอ่ะ
ไม่เห็นหน้าไม่แต่ง
โอเคทุกคน